ถ้าตรวจเครื่องแต่งกายมันก็ไปตาม
สวัสดีพวกเราสวัสดีครับสวัสดีครับน้องริวสวัสดีครับ
ใส่อีกได้เขาให้
ไม่เขาเขา
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยเหี้ยเก็บไปแล้วจะใส่เก็บแล้ว
เก็บอะไร
อุปกรณ์อุปกรณ์อ่ะ
เก็บโอ้จะใส่อีกทำไม
เออที่เขาพูด
อ๋อไลฟ์ไลฟ์อจอด้วยครับเรียนสาขาอะไรครับโลจิสติกครับ
เฮ้ยจะรถถัง
แม่งมี พี ซี มันจอดอย่างเหี้ยเลย ข้างเลยแบบแม่งจอดแบบจอดเอียงอ่ะ
มีโหลดโหลด
พี ซี ใส่กระจกแบบเดิมๆเลยว่าผู้หญิงขับ
วันนี้ไม่กินนมหรอกินเยอะแล้วพี่ เมื่อคืนอิ่มไหมข้าวขาหมูอิ่มครับพี่
ฟอซ่าทุกเช้าฟอซ่า
รักพี่แพรรี่มากๆนะครับเรียวตอนเด็กน่ารักมากค่ะ
ถ้าแม่งโดนนะ
ดูไม่มีไปเขาตก
น่ารักโลก
กูจะเอาให้รถแม่งเละเลยไอ้เหี้ย
มีแค่ที่สองคนขับผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลอยู่นะเฮ้ย สวัสดีครับลีโอสวัสดีครับ กดติดตามนะครับผมครับ
เคยเกมมั้ยเนี่ย
เยี่ยโคตรอร่อยอ่ะ
กาย
ยังซิ่งอ่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ไลฟ์พี่ไม่ได้ไลฟ์ในอจอต่อพี่
ถาม
พี่แพรรี่มาเด็กสมัยนี้หล่อจริงๆ
ใครวะ ยังซิ่งอ่ะ
แม่งเอาของเพื่อนที่รู้จักไปเยอะจัดอ่ะเนี่ย
เอาดีเมื่อกี้ไปถามมานะ
แม่งยืมรถกูไปแม่ง
แม่งเอาของเพื่อนที่กูยืนคุยด้วยในห้องน้ำอ่ะไป รวมประมาณสามพันกว่าไอ้เหี้ย
เอาดีโอ้ยขอบคุณครับพี่
เฮียที่บอกแปดพัน
มันแล้วมันไม่มาเรียนเลยนะ
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่มาเรียนเลยนะเกม
ไม่
มัน
ตั้งแต่
กลางคืนดูไม่ทัน
มันมาใครว่ามึงไม่เห็น
เออ อยู่ห้องพัฒนาเนี่ย
ตอนเนี้ยนะ
เอาส่งเมื่อวานไปไหนแล้วยังไม่ได้มาพี่ติดตามมานะครับขอบคุณครับปลายฟ้า
เมื่อวานเห็นตอนเช้าตอนนี้ตอนบ่าย
บ้าน
สวัสดีสุดหล่อสวัสดีครับ พี่แพรรี่ถามไหนพี่ไหนไหนไหน ถามอะไรพี่ผมยังไม่เห็นเลยพี่ โยหิวข้าวยังไม่กินข้าวไปเองพี่
วันนั้นไป
แม่งจะมาคืน
โค้ดอ่ะแม่ง ยืมรถเพื่อนผู้หญิงไปพากูไป
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยอะไร
น้องเกตทำอะไรอยู่หรอน้องลีโอนั่งเล่นครับพี่
ขอตังขอตังค์ป้าห้าร้อยอะเติมเท่าไหร่อะสี่สิบบาท แล้วก็ไปยกล้อ
อุ้ยขอบคุณครับพี่อมรรัตน์ขอบคุณครับ
ดิวจิตสัมผัสกันทีนี้ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
กูมาเหี้ยความร้อนไม่เคยเกินสามขีดเหี้ยไม่ทำให้กูความร้อน
ตามจากครับ พี่แพรรี่ถามไม่ตอบเดี๋ยววันไหนพี่ผมผมไม่เห็นพี่บางทีผมไม่เห็นเม้น
ไปปั่นปั่น
เออ งานตัว ฮะ โอ้ไม่ได้ซ่อนพี่
นกที่หัวมีโอกาสจะบิน
มันจะลอยพี่มันลอย
มีเรียนอีกเปล่าไม่มีครับ
จะเลิกแล้วเนี่ยรอเลิก
คนหลังเป็นอะไรคะ
จริงๆเลย
ปุ๊กไปช่วยซักผ้าดิ
โอ้ยนกไม่ได้พี่ผมไม่ให้บินพี่ผมเลี้ยงไว้อย่างดี
เอ้ยเปลี่ยน
โอ้ยขอบคุณครับ แม่สวยมากค่ะสวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับ
คนข้างๆ
คนไหนแม่วะ
คนนี้จะอะไรเปล่าไลฟ์ครับ คนข้างๆโดนตัวไหนมาคะ
โอ้ยพูดอย่างนี้
เพื่อนเหงาเหรอ
เหงาเหงาเหงา มาปั่นเฉยๆมาปั่นเฉยๆเดี๋ยวไปแล้ว
ก็แข็ง
ตาตาไม่อยู่ครับ
ต้าไหนวะต้าคนไหน
ตาเพื่อนกูไง
เอ้ยคนที่ขับตรงเชงกันนะ
เกม
ทำไมอ่ะ
ให้ดูเฉย
ไปหาพี่ก่อน
ข้างหลังดีดทุกตัว
ไม่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่ทั่วเลย
เอาสีสันเฉยๆไม่ได้ดี
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่พี่ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ไลฟ์กี่โมงครับตอนคืนไม่ดึกพี่ไม่ดึกไม่ดึกกลับบ้านไปทำอะไรไม่เยอะแล้วพี่
ใช้ครีมตอนไหนบอกเขาไปเขาบอกหน้าใส
อืม เพื่อนน่ารักทุกคนเลย
หางจะหางเสือ
เจอที่ข้างหลังลอยชิบหายเลยนะไอ้เหี้ย
มันอยาก
นี่นี่ส่งของขวัญให้ผมได้นะครับพี่พี่
ทำได้ไงวะ
จ้าจ๋ามาเม้นด้วย
อันใหม่เหรอ
จ้าจ๋าเนี่ยจ้าจ๋าไม่กดติดตามกูสักที
จ้าจ๋า
วันนี้กวาดบ้านซักผ้า <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับพี่ น่ารักครับลูก
ไม่มีแล้ว
ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่มีใครบอกไม้โสดโอ้โหย ไม่ทำไมดูแหลกๆอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณนะครับ
ไม่คนไร
คุณคุณหน้าจอด้วย
เห็นเห็นออกมาไหมเห็นแกแต่ง
เลิกเรียนแล้วเหรอยังครับยังครับอีกสิบยี่สิบนาทีครับ
ไล่ยี่แล้วด้วยไอ้เหี้ย ได้กลิ่นน้ำมันเลยสัส
เออได้กี่ละ
อ่า
นี่ไม่ต้องเห็นแกขับมีโออ่ะมีโอของแก
มีโอไอจอนะ
เออโคตรแรง
เยี่ยมีคนดูกี่คนวะน่ะ
สองพัน
โอ้โห
เอาจ้า
นาราได้เลยโสดไหมข้างหลังโสดไหมครับข้างหลังอีกแล้วคนนี้ กดแล้วไหนไม่เห็นเลยจ้าจ๋าอ๋อนี่ไง
ที่เรียนอินเตอร์เหรอครับชุดสวยจัง
คนไหนก็ได้
กี่โมงแล้วอะฟุกอย่าเอาโทรศัพท์คว่ำแบบนี้ดิมันเป็นรอยนะ เอาวางก็วางดีๆ
เหมือนหมดแล้วมั้ง
บ่ายสามสิบ
สิบแปด อีกสิบสองนาทีเลิกเรียน
อีกอีกสิบนาทีก็เดินไปเลยก็ได้
ขอเลขมันขอขอเลยเลขขอเลขบัญชีเพื่อนข้างๆค่ะ
อืม
อ๋อ
น้องๆน่ารักมากเลยขาอะไรมั่วแล้วจ้าจ๋า
เปิดเดี๋ยวเปิดสแกนเลย
ฟ้องฟ้องแฟนเองนะ บอกอายุไม่ได้ครับบอกอายุไม่ได้สี สีไม่กินผัก
ซีไม่กินผัก แล้วถ้ากินผักได้ไหม
คนไหนโสดมีแฟนหมดแล้วพี่
เลขบัญชีมา
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยเกินไปพี่กดติดตาม TikTok มา
อืม อืม
หลังมาค่อยหลังไหม
คนไหนโสดบ้างเปล่าไม่มีพี่ไม่มี
เอาไหวเปล่า
ไม่ไม่พี่ก่อนจะเปย์อ่ะก่อนจะเปย์ส่งของขวัญให้ผม
นี่เปไม่อั้น <laughs>
เฮ้ยขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณครับ
เอออยากได้คนหน้า
ชื่ออะไรนะ
พี่จอยขอบคุณครับ
เอ๊ะ
น่ารักทั้งสามคนเลย
เรียกชีมาเลยน้อง
เลียวโสดไหม
ผมไม่โสดพี่
คนไหนโสดพี่พอหมดค่าเทอม
โอ
คนไหนโสดเหร้อคนนี้พี่คนนี้คนนี้
ย โอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้โสดคนนี้โสด
โอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอมือคนโสดหน่อย
โอ้ยพี่จอยส่งให้เยอะจัง
เฮ้ยร้อยแปด
เอาจริงกูว่ายังไม่มีแฟนนะแต่กูมีคนคุยอะดิ
ใช่ไหมเพื่อนเองมีแฟนเป็นพยานได้เว้ย
ไม่ไม่มีแฟนแต่มีคนคุย
เออโสดต่อไป
โสดต่อไป
<laughs> ช็อตฟิวเลย
ช็อต feel
เฮ้ยขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณครับ
อุ้ยพี่จอยทั้งสองเยอะจัง
นี่พี่ไหนไหนคนไหนบอกจะเปย์นี่ส่งส่งยูนิคอร์นให้ผมก่อน
ยูนิคอร์น
เฮ้ยแบ่งๆกันละ
โอ้ยคนดังเลยชามิวโอ้ยขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณครับ
อุ้ยสามสามร้อย
โอ้ย
อุ้ย
พี่เปย์จริงเหรอพี่
อุ้ยพี่เกิน
ของจริงอ่ะของจริงเปย์แบบนี้จริงเหรอ
กลับบ้านแล้วไง
ปีสองแข่งบอลยังอ่ะ
เมื่อวานรัดจุกน่ารัก
ปีสองแข่งบอลแล้ว
พี่นี่โสด
ปีสองแข่งบอลอยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่ปีสองแข่งบอลอยู่ รู้จักผมแล้วเหรอ เบาได้เบาจอย สั่งทองลูกแม่ขอบคุณครับ
ไอโอกูปัดเป๋แล้วเข้าวะ
หลังเราชื่ออะไร หลังเราอ่ะ
คนไหนอะพี่
คนหลังเราอ่ะไอ้ไอ้นัทอ่ะ
เดี๋ยวไปดูแข่ง เฮ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
โหเชี่ย
ไลฟ์กันนานอย่างเงี้ย
เพชรหนึ่งหนึ่งจุดเก้าเค
อะไรกันนานเนี่ย
บ้าแซวเล่นๆนะอยู่มออะไรไม่บอกครับ นะ ก็เห็นไลฟ์นานยังไง
อยู่
อยู่มออะไรคะ
มอเต็งตึง
มาตั้งแต่
อุ้ยขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณครับ
แมวเหมียว
อุ้ยพี่แจ๊คเปย์จริงอ่ะของจริง
พี่จอยคนนี้ชื่อนี้มีแต่ให้
อุ้ยน้องเกตน้องเกตมาแล้วนี่หว่าขอบคุณครับ
ส่งสอเลยส่งสอเลย
เอ้ยอะไรเดี๋ยวขอขออ่านเมนต์เมื่อกี้หน่อยอะไรวะเลิกเลิกอะไร
เออค่ะน้องเลียวขอบคุณครับ
เลิกคุยเลิกคนคุยเอาเท่าไหร่
เลิกกับ
โอ
โอ้ย
ยพูดแบบนี้เลยเหร้อ
โอ ย เกินไป
ระวังระวังมีประเด็นนาแบบเนี้ย
มาพี่ฟอ TikTok ผมมา
ประวานดีไหมอุ้ยดีพี่ดีดี
ดี
มาพี่ฟอ TikTok ผมมา
ดีเยี่ยมเลยอะพี่ เอาของชิ้นแรกเฮ้ยไอติม
ใช่อักษรเทคโนไหม
อักษร อ๋อ
เทคโนอักษรอ่ะใช่
เอเอเทคพีเอเทค
หล่อดังห้องเด็กอักษรนี่นะ
ก็ใช่
รักพี่แพรรี่มากนะโอ้ยรักครับ อุ้ยขอบคุณครับน้องเกต
ว่าไม่ได้หาเงินเก่งลีนาดใครวะ
เฮ้ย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  โอ้โห
หน้าคล้ายๆนิกอะไรอ่ะคุณนาทิพย์ ผสม วงศกร นิกคุณาทิพย์รู้จักแต่ว่า วงศกรนี่ใคร
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
ยี่สิบสอง
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะโอ้โห
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
หล่อน่ารักทุกคนเลยค่ะ หล่อมากนั่งเล่นชายหาดพัทยามามาลีน่า
เออเนี่ยเขาบอก
ลีน่า สุดหล่อ
สุดหล่อ
นี่คนนี้หล่อสุดเพื่อนผมหล่อสุด
ไม่หล่อไม่หล่อ
อย่าถ่อมตัวเพื่อน
ใครก็ได้ส่งเลขบัญชีมาเขาเขาไม่หยุดเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่หยุดเลยอ่ะ
ใครก็ได้ส่งเลขบัญชีมาเนี่ย
ไหนโอ้พี่ยุ้ยยุ้ยผมบอกว่าไม่ไม่ จะพูดอะไรลิ้นพัน
มาพี่มาผมให้เองอ่ะเดี๋ยวผมให้เอง
<laughs>
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้สแกน
กสิกรเลยพี่กสิกรเลยพี่พี่โอนจริงเหรอ
อ่า เฮ้ยมันเปิดเออถ้าเปิดสแกนโดนนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้
พิมพ์เลขเอาก็ได้มั้ง
เอาเลขมาดิ
เลข
เต้พี่
เฮ้ยไม่ไม่บอกเขาทีละเลขอะ
เห็นพี่เขาพิมพ์สี่ห้ารอบอ่ะ
บอกทีละเลขเลยนะ
รับเลี้ยงคนหนึ่งคนใครโสด จูนี่
เอาไหนบอกไอ้ออฟกลับแล้วออฟ ออฟ ไปไหนมา ไปไหนมา
บอกเลขไม่ได้
ไปไหนมา
บอกเลขไม่ได้
นี่นี่อันนี้ช่างยนต์อันนี้ช่างยนต์ โอ้โหเฮียกู้ไหลอยู่
โอ ย
ใจเย็นเพื่อน
โอ้ใจเย็นคนดูสองพันสี่เลยนะ
เราได้อยากเล่นไลฟ์สด
ตัดไม่ทันแล้วเพื่อนอยู่
โอ้โห มาโคตรจอดอ่ะตอนเนี้ย ห้ามบอกเลขเดี๋ยวบิน
อะไรนะ
โหช่างยนต์
เอ้ยบอกเลขระวังบินนะ
บอกเลขเราบินเออไม่เอาไม่บอกไม่บอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอุตส่าห์หันกล้องมาอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ย
มีแต่คนหล่อๆน่ารักไปช็อปเมื่อกี้อะไร
เนี่ยพี่อยากเปย์เดี๋ยวฟอ
อาอาเนี่ย
TikTok ผมมา
อาเนี่ยผมให้เลือกโลจิตโลจิตกับช่างยนต์
หลังพัทยา อยากอม
มีสาวๆสวยๆไหม
สาวๆเหรอ
สาวๆสาวๆสาวๆสวยๆอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวกูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อน เอาใหม่เอาใหม่กูขึ้นก่อน
ยี่ห้าแล้วโอ
เอาดียี่ห้าแล้วเหรอ
อืม
ไม่ก็เราไปสามสิบ
สวัสดีค่ะทุกคน
หนูเป็นแฟนกับน้องแว่น
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาก็บอกว่า
พี่พี่อันนี้อันนี้อันอันนี้อันนี้แฟนไอแว่นนะเมื่อกี้ เฮ้ยเขานั่งรวมกันแล้วนะเว้ย
เฮ้ยป้าป้า
ไป
ไป โอนมายัง
ผู้หญิงอ๋อผู้หญิงอ๋อผู้หญิงเมื่อกี้แฟนแฟนคนนี้พี่แฟนคนนี้พี่พี่แพรรี่เขารู้อยู่พี่เนี่ยแฟนคนเนี้ยผู้หญิงเนี่ย เนี่ยเป็นเป็นแฟนกันเนี่ย
แฟนใส่แว่น ขายคุณไม่ต้องพอ
น้องเลียวหล่อมากช่างยนต์ตะกร้าค่ะช่างยนต์ที่จริงใจโหเนี่ยมีคนบอกช่างยนต์ว่ะเพื่อน
โอ้ช่างโยนไง จบเลยโลจิตแพ้แล้ว
เฮ้ยคนดังนี่หว่าเมื่อกี้เห็นไหลอยู่ เฮ้ย
คนดังคนดัง
คนดังคนดัง เมล อยากดังแบบเองบ้างอะ
เล่นกล้องอ่ะเข้าไปปั่นเฉยๆ
เขาเรียกรวมแล้วพี่เขาเรียกรวมรวมแล้ว ผมไปแล้วพี่บ๊ายบายครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่พี่เรียกรวมแล้วพี่เขารวมแล้ว บ๊ายบายครับ